ครับ
คุณผู้ชมครับประเทศไทยเรารอวันไทยชนะจริงๆฮะที่จะรอดพ้นจากโควิดนะครับแต่ว่าจะพาไปดูเรื่องราวของคุณยายสองท่านก่อนเพราะว่าคราวนี้ยายชนะครับ คุณยายสองท่านอายุ 80 กว่าแล้วตอนที่ป่วยโควิดเพราะว่าติดมาจากลูกเนี่ยเขาก็กลัวเหลือเกินว่าสุขภาพร่างกายยายจะรับกับเชื้อโควิดไม่ไหวแต่สุดท้ายแล้วคุณหมอก็เก่งจนคุณยายรักษาหายกลับบ้านได้ก็เลยตั้งชื่อว่าคราวนี้ยายชนะครับเป็นชาวโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาก็มีการแชร์เรื่องราวนี้นะครับคุณยายเนี่ยติดเชื้อโควิดมาจากลูกสาววัย 68 ปีเพราะมีอาชีพค้าขายอยู่ในกรุงเทพพอกลับบ้านไปเยี่ยมแม่ตอนปลายเดือนเมษายนแล้วก็พบว่าลูกสาวติดโควิดรถพยาบาลของโรงพยาบาลโนนสูงก็มารับคุณยายวัย 87 และ 88 ไปรักษาที่โรงพยาบาลโนนสูงและโรงพยาบาลมหาราชตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็ให้กำลังใจคุณยายทั้งคู่นะฮะเพราะทุกคนเป็นห่วงว่าสูงอายุแล้วกลัวจะเป็นอันตรายถึงชีวิตแต่ล่าสุดวันนี้ยายสองคนกลับบ้านได้ครับแล้วว่าญาติญาติก็ดีใจแล้วก็คุณหมอคุณแล้วก็แพทย์อสมต่างๆเนี่ยภาคส่วนก็มี ส่วนร่วมในการดูแลรักษาทุกคนก็ขอบคุณนะครับไปสอบถามยายเป้าอายุ 87 ปียายเป้าบอกว่าตอนนี้ปกติดีกินน้ำได้กินข้าวได้มีเรี่ยวมีแรงดีตอนแรกๆไปมีไข้อยู่2วันจากนั้นก็ปกติดีครับไปฟังเสียงคุณยายหน่อยครับ
ปกติ ก็ วัดหมอมาวัดความดันก็ปกติ
ครับ
อะไรก็ปกติ
กินข้าวกินน้ำได้
ได้
มีแรง
จ้าไปเขาแรกน่ะ เป็นอยู่2 วันเป็นนิดๆไม่เป็นมากหรอก หมอบอกว่าเป็นนิดๆเป็นอยู่2
มี
วันเท่านั้นแล้ว ที่นี่ก็ไม่มีอะไรอีกเลย
ฉีดหมดนะเนาะฉีดหมดนะเนาะ
ความดันก็ไม่มี
รักษาหายกลับบ้านก็ยังต้องใส่แมสอยู่นะฮะ
คุณยายนี่เป็นตัวอย่างที่ดีในการใส่แมสนะฮะ <laughs> ปิดมิดเลย
ครอบคลุมครับครอบคลุมนะฮะแมสใหญ่
ครับ
ส่วนอีกท่านหนึ่งคุณยายอายุ 88 ครับไปพูดคุยกับลูกของท่านคือนางดอกรังสุนเทพครับเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยอาการค่อนข้างหนักเลยส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาพอถึงมือหมอปุ๊บอาการก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับครับ
ดีใจกลัวจะไม่ได้กลับมาอยู่จ้ะ ก็ดีคุณหมอเขารักษาดีมากเลย
อืม แล้วตอนนั้นอาการแกเป็นยังไงเนี่ย
อาการตอนนั้นที่ว่าไปนั่นคุณหมอบอกว่าก็หนักเหมือนกันนะจ๊ะเขาบอกว่ายายน่ะ ถึงจะไม่ไหวตั้งแต่ที่แรกแล้ว พอดีก็เลยไปถึงคุณหมอแล้วก็ปลอดภัยก็ขอบคุณพวกคุณหมอแล้วก็อสม ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยเหลือทุกอย่างในครอบครัวนี่นะจ๊ะ
ครับนายแพทย์โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเมืองปราสาทนายชรินทร์กอทรายกลางฮะบอกว่าแม้ว่ายายทั้งสองคนจะหายจากโควิดแล้วแต่ก็ต้องกักตัว 14 วันนะครับ
มา กักตัวต่อที่บ้านนะครับต่ออีก 14วันนะครับ จนครบกำหนดเนาะระยะ
ครับ
ทางทีมแพทย์ก็จะจัดอสม.และเจ้าหน้าที่เนี่ยมาคอยติดตามอาการให้พกประหลอดไว้เพื่อวัดไข้
นี้นะเราก็จะมีการ ติดตามดูอาการของแกเป็นประจำทุกวันนะครับโดย
อืม
ตลอดทุกวันครับ
ครับดีใจกับคุณยายแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับ